เริ่มบันทึกหน้าจอ
รีวิว Honor x7d EP 2 สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ขออนุญาต
หน้าแรกปุ่ม
ออกหน้าหลักก่อนนะคะ
วาแอป
อ้าว
107ย้อนกลับ ซ่อนแป้นพิมพ์แล้ว หน้าหลัก ปุ่มสำหรับการหยุดบันทึกหน้าจอ
โอเค นะคะ มารีวิวกัน EP 2 เนาะ อันนี้อาจจะเป็นของที่ไม่ได้อยู่ในกล่องนะคะ คือแกะออกมาแล้วแล้วก็ลองใช้งานแล้ว แล้วก็จะลองมาเชื่อมต่อเขาดูนี่นะคะ เป็นหูฟังนะคะ Honor Choice Headphone นะคะ ราคาก็อย่างที่พูดไปเมื่อวานในการรีวิว EP แรกว่า 1,999 หรือว่า 2,000 มีทอนนั่นแหละ สามารถพับได้นะคะ พับตัวหูเขาได้นะคะ ลักษณะตัวหูก็เหมือนหูฟังคอมพิวเตอร์ทั่วไปไร้สายอะไรอย่างเงี้ย มีทั้งหมดนะคะ เมื่อวานขอแก้ไขข้อมูล มีทั้งหมดประมาณนะคะมีเพิ่มเสียง ลดเสียงนะคะ มี power on power off แล้วก็กดเพื่อเรียก Gemini ได้ กดเพื่อเรียก Gemini ได้ แล้วก็มีปุ่ม bass off bass on ด้วยก็คือปุ่ม EQ นั่นแหละนะคะ ส่วนวิธีการใช้งานของเขานะคะ ก็ให้ใส่หูนะ ใส่หูฟัง ใส่หูนะคะ ใส่หูเนาะ แล้วก็ไปที่
ซ่อนแป้นพิมพ์
โอเค
ปุ่มสำหรับ อาคลิก True H หน้าแรก
เดี๋ยวนะ
แอป Google ศูนย์การแจ้งศูนย์ควบคุมกับแบบศูนย์
โอเคมาที่ศูนย์ควบคุมแล้วก็ไปที่
ปุ่มแก้ไขลำวี True Wi-Fi 5G Bluetooth ปิดใช้เปิดใช้งาน
Bluetooth ค่ะ เข้ามารอแป๊บนึง แล้วก็กด power กดตรง power on เนี่ย ค้างไว้ 1 2 3 มันดังในหูอ่ะ connect แล้วค่ะ connect แล้วค่ะ โอเค แบตเตอรี่เหลือ 99% นะคะในหู ขณะนี้ได้ยินในหูเนาะวิธีกดปุ่ม bass on bass off ก็คือกดตรงด้านบนนะคะ หนึ่งครั้ง bass off ไปแล้วค่ะ bass on ก็คือเป็นปุ่ม EQ ไว้สำหรับปรับเบสนะคะ bass off bass on นะคะ ถ้าใครชอบความสะใจเปิดเบสเอาไว้นะคะ แต่ถ้าจะเร่งเสียงก็กดปุ่มเร่งเสียงหนึ่งครั้งนะ 30% อันนี้คือเบา อันนี้คือเบา พอมันเกิน 50% นะคะ ปุ่มด้านล่างคือเพิ่ม ปุ่มด้านบนคือลดนะคะ ลดกับเพิ่มนะ พอมันเกินระดับ 50% มันก็จะแจ้งเตือนขึ้นมาเลยว่า เปิดระดับเสียงดัง อะไรประมาณเนี้ยนะคะ ถ้าเราจะเปิดเพิ่มจริงๆก็กดตกลง แต่ถ้าเราไม่อยากให้ สุขภาพหูเราพังกดยกเลิกได้นะคะ ซึ่งหนูไม่แน่ใจว่าตัวไมค์เขาอะอยู่ตรงไหนเดี๋ยวนะ ขอหาก่อนนะว่าตำแหน่งไมค์ของหูตัวเนี้ยเขาอยู่ที่ไหน แต่หนูคาดว่า น่าจะอยู่ตรงนี้ ที่เป็นขีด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 ไปเลยอย่างเงี้ยนะคะ อยู่ที่หูข้างขวาเฉกเฉกเฉกไม่รู้เดาไว้นะคะ ใส่หูกลับไปเหมือนเดิม แต่เราจะลองได้ยังไงล่ะว่าเพลงไหนมีเบสเพลงไหนไม่มีเบสเอาอย่างนี้แล้วกัน หนูก็ไม่ค่อย มีด้วยสิเอาอย่างนี้ดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราไปที่ โอเค เพลงที่ไม่มีลิขสิทธิ์แล้วกันเนาะ เดี๋ยวลองพิมพ์ดูนะคะ เดี๋ยวลองหาดู สักครู่นะ YouTube นะคะเข้ามา โอเค ออกมาก่อน เอา ปิด ขอเวลาพิมพ์แป๊บนึงนะ ลองดู ลองดู
บาปแล้ว
นะคะ วิธีกด Bass on นะคะ ให้กดตรงนี้ หนึ่งครั้ง Bass off ปิดแล้วนะ Bass on เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้มันดังอยู่ในหูเนาะ โอเค กว่าจะหยุดได้ โอเค ก็ ประมาณนี้นะคะ ส่วนการปรับ EQ ก็สามารถปรับที่ตัวหูก็ได้ หรือไปปรับที่Honor AI Space เนาะ เดี๋ยวส่วน Honor AI Space เดี๋ยวไปทำนะคะ เดี๋ยวมาทำภายหลังเนาะ อ่ะ ขออนุญาตจบการรีวิวใน EP 2 เพียงเท่านี้นะคะ วันพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะมาทำ เป็นการใช้งานของเจ้าตัวนี้อย่างจริงจังสักทีนะคะ ของ Honor ว่าอันไหนที่เราเข้าถึงบ้างแล้วเราสามารถทำอะไรกับเขาได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ